ต่อท้ายเรื่องนี้แล้วกันนะคะ นักวิทยาศาสตร์เผยโลกเข้าขั้นวิกฤตน้ำแข็งละลายมากสุดในรอบ สามสิบ ปี ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์จากหลายประเทศทั่วโลกต่างออกมาเปิดเผยว่าขณะนี้ปัญหาโลกร้อนเข้าขั้นวิกฤตแล้ว หลังจากมีการวิจัยพบว่าธารน้ำแข็งขั้วโลกละลายเร็วขึ้น จนทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหลายชนิดทั่วโลก เผยประชากรเพนกวินมีจำนวนลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปลาทะเลกว่า สี่สิบ ชนิด เสี่ยงสูญพันธุ์ภายในอีก สองถึงสาม ปีนี้นะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ระบุว่าโลกจะแตกเมื่อไหร่ น้ำแข็งขั้วโลกจะละลายท่วมโลกเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าก็เอามาต่อข่าวพวกนี้เพราะอะไรรู้ไหม ให้คนที่จะเข้าไปทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนให้เขาเร่งทำเข้าไว้ เร่งทำดีเข้าไว้ เพราะอีกไม่นาน ถ้าโลกไม่แตกยังไงแล้วมันก็อยู่ลำบากบนโลกนี้แล้วล่ะ ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ สิ่งที่จะต้องทำก็คือ ทำความดีเอาไว้ ความดีจะช่วยท่านได้นะในอนาคตการ
ค่ะ
สาธุ <laughs>
ถึงแม้ว่า จะไม่อยู่แล้วเนี่ยความดีก็ยังคงอยู่ยั้งยืนยงก็ยังมีความดีให้คนอื่นเขาคิดถึงบ้างนะคะค่ะ
ค่ะ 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 อ่า
ไปดู